ควรทำอย่างไรหากไม่สามารถเล่นบาสเกตบอลชายได้ เพียงแค่สวมเสื้อผ้าของผู้หญิง และเล่นบาสเกตบอลหญิง ทันทีที่เขาเข้าสู่สนามเขาสร้างความก้าวหน้าทุกรูปแบบ ด้วยฟุตเวิร์กการเลี้ยงบอลและการยิงประตู เผชิญหน้ากับการไล่ล่า ขาที่ว่องไวเหล่านี้ เอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งหมด เพื่อนร่วมทีมอยากรับบอล เขาก็ไม่สนใจ โยนลูกบอลมานี่ บอลอะไร ง่ายดายจัง ดวงตาของเพื่อนร่วมทีมเบิกกว้างด้วยความโกรธ ผู้ชายคนนี้ชื่อจามาน ครึ่งเดือนที่ผ่านมา เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ในเบอร์นี้ที่มีชื่อเสียง เขาเก่งมาก มักจะจบการแข่งขันด้วยมือข้างเดียว เพราะสิ่งนี้ เขากลายเป็นคนหยิ่งยโส คู่แข่งเอาบอลเขาฟาวล์เพราะเล่นสกปรกโค้ชคุยกับเขาหยิ่งไม่สน ต่อหน้าแฟนบอลทุกคนในสนาม นี่คือการแสดงเปลื้องผ้าที่บ้าคลั่ง จามารู้สึกว่าด้วยตำแหน่งของเขา ไม่มีใครกล้าแตะต้องเขา แต่เขาลืมไปว่าเขาไม่ใช่ดาราคนเดียว สิ่งใดมาก็จะมา สหพันธ์โดยตรงระงับเขาอย่างไม่มีกำหนด แต่ถึงอย่างนั้น จามานยังคงไม่เกรงกลัว เขามีเงินมากมายเพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่แล้ว ถึงไม่เล่นบอลก็ไม่อด เขายังคงจัดงานเลี้ยงทุกวันเพื่อเพลิดเพลินกับสาว ฮ่าฮ่าอะไรวะ มึงบอกว่ากูล้มละลายแล้วหรือ ใช่ ล้อเล่นหรือกูยังเหลือ 200 ล้านเลย มึงใช้หมดแล้ว จามานึกไม่ออกเลย ในชั่วข้ามคืนเขากลายเป็นคนยากจน เพื่อนสนิทหลีกเลี่ยงเขา แฟนสาวของเขาที่คบกันมา 7 ปีก็ทิ้งเขาอย่างไร้ความปราณีด้วย ไม่เหลืออะไรเลย จามานต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติ เริ่มต้นชีวิตที่ไม่มีงานทำ วันหนึ่งเขาเห็นผู้หญิงกำลังเล่นบาสเกตบอล พลันความคิดก็แวบเข้ามา เขาโทรหาตัวแทนของเขา บอกว่าได้พบผู้เล่นหญิงฝีมือเยี่ยม ตัวแทนบอกเขาอย่างตื่นเต้นว่าให้พาคนมา แต่มาปรากฏต่อหน้าเขาในวันรุ่งขึ้น ก็คือจามานแก่ปลอมตัวเป็นผู้หญิง ตัวแทนไม่รู้จักในตอนแรก ให้เขาเล่นกับทีมหญิง ด้วยทักษะของจามานใน NBA การเล่นในทีมหญิงนั้นง่ายมาก เขาได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็ว และเซ็นสัญญากับนางฟ้าชาลอต รอจนกว่าลงนามเสร็จ จามานแก่ไม่เสแสร้งอีกต่อไป เขาถอดวิกออกโดยตรงเพื่อเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเขา ตัวแทนโกรธและบ้าคลั่ง แต่ตอนนี้เขากับจามานอยู่ในเรือลำเดียวกัน เพื่อไม่ให้เอะอะ บริษัทไม่มีทางเลือกนอกจากต้องให้เขาเล่นกับทีมต่อ ใครฆ่าผมเถอะ หลังจากนั้นเกมก็เริ่มขึ้น ในฐานะผู้มาใหม่ จามานทำได้เพียงนั่งบนม้านั่งสำรอง เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ทีมเอลหญิงอดทนต่อการต่อสู้อย่างหมดหนทาง จามานกัดฟันอย่างเป็นกังวล ในที่สุดเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ โอกาสของเขามาถึงแล้ว จะทำอย่างไรถ้าคุณไม่สามารถเล่นใน NBA จากนั้นแต่งตัวและเล่นใน WNBA เกมก็กลายเป็นโชว์ของจามาน เลื่อนการหมุนนี้และการหมุนตัว 360 องศาเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ ทุกคนเริ่มเชียร์ให้จามาน ยิ่งเขาตะโกนมากเท่าไหร่จามานก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น เขาไม่ยอมส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีม และทำการโหม่งอย่างหยาบๆหลายครั้ง เพราะความเย่อหยิ่งของเขาทำให้แพ้ หัวหน้าทีมไปหาโค้ชพูดว่าคนอย่างจามานไม่สมควรอยู่ในทีมของพวกเขาเลย เขารู้วิธีต่อสู้เพียงลำพัง บางทีการเล่นบิลเลียดอาจเหมาะกับเขามากกว่า เธอเป็นหัวหน้าทีมนี้ เธอเชื่อว่าจะเปลี่ยนเขาได้ โค้ชเป็นมีความเชื่อเกี่ยวกับจามานมาก ผมยังเชื่อมั่นในตัวหัวหน้าทีมด้วย หัวหน้าแค่สามารถพูดคุยกับจามานเท่านั้น และให้จามานเรียนรู้ที่จะร่วมมือกับผู้คน แต่เขาบอกว่า คุณควรส่งบอลให้ฉันเถอะ ให้ฉันพาทีมคว้าแชมป์ได้ ไก่คุยกับเป็ดน่ารำคาญจริง ฮ่าฮ่าหัวหน้าไม่อยากคุยอีกแล้ว ให้เวลาสอนเขา แต่จามานยังคงน่ารำคาญในการฝึกซ้อม บอลของฉัน ส่งให้ฉัน นี่เป็นปัญหาใหญ่ โค้ชคิดวิธีใหม่ เธอขอให้จามานและหัวหน้าฝึกการจ่ายบอลแบบตัวต่อตัว จนกว่าเขาจะเรียนรู้วิธีการส่งบอลได้แล้ว แต่โค้ชเพิ่งออกไป หัวหน้าโดนแย่งบอลตลอด
就遭到了疯狂吊打。
Ready? Ew! Boom! Sorry about that. Ew! Boom!
หมดหนทางผู้หญิงเริ่มใช้จิตวิทยา เธออ่อนโยนกว่าที่จะปลอบโยนเพื่อนยากของเธอ และดูเหมือนว่าจะได้ผล จามานฟังเธอ ฉันคิดว่าจามานจะเปลี่ยนความคิด แต่เมื่อพูดถึงการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้น จามานกลับสู่ธรรมชาติดั้งเดิมแล้ว หัวหน้าต้องการบอล แต่จามานไม่ส่ง ข้อผิดพลาดในการเลี้ยงบอลทำให้ส่งบอลให้หัวหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอทำคะแนน2คะแนนได้สำเร็จ จามานเสียใจมาก แต่หัวหน้าตบตูดของเขา เพื่อแสดงกำลังใจ ความโกรธในใจของจามานหายไปหมด เคลื่อนไหวเร็วๆนะเบบี้ ภายใต้ความชอบสาวสวยของเขา ในที่สุดจามานก็เรียนรู้ที่จะร่วมมือกันและส่งบอล ทีมทำคะแนนติดต่อกันและร้องเพลงอย่างหนัก เอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย และในที่สุดจามานก็ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีม เขารู้สึกสนิทมากขึ้น ทุกคนเริ่มชอบเขา จามานตื่นเต้นมากจนรู้สึกอายเล็กน้อย ปัญหาของทีมแก้ไขได้แล้ว แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว หลังจบเกมเราทุกคนต้องอาบน้ำด้วยกัน จามานต้องสวมเสื้อผ้าเพื่ออาบน้ำ คุณไม่สามารถถอดเสื้อผ้าได้หลังจากได้รับรางวัล จามานค่อยๆ ได้รับความนิยมในทีม เขามีผู้ติดตาม แต่พวกมันน่ารำคาญจริง ฮ่าฮ่าเพราะอยากสัมผัสเขาเสมอ ทนไม่ไหวแล้ว เขาขึ้นหมอนทันทีเพื่อจัดการกับผู้ชายคนนั้น รอบแข่งขันต่อไป ทีมเอลหญิงชนะติดต่อกัน ความนิยมอย่างรวดเร็วของจามาน กลายเป็นดาวรุ่งที่เจิดจรัสที่สุดใน WNBA เขาและเพื่อนร่วมทีมสามัคคีมากขึ้น ไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกัน โกนขนด้วยกัน เพื่อนร่วมทีมของเขาก็เริ่มเรียนรู้จากเขา อาบน้ำด้วยเสื้อผ้าครบชุด จามานรักทีมนี้มากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าแต่กระดาษไม่สามารถห่อไฟได้ วันนี้โค้ชแจ้งทุกคนว่า ทีมทั้งหมดจะได้รับการตรวจสุขภาพอย่างครอบคลุมซูเปอร์สตาร์ NBA แต่ทรงเปลี่ยนใบหน้าและการแต่งตัว เล่นได้ดีในทีมบาสเกตบอลหญิง กลายเป็นดาวที่สว่างที่สุด แต่การตรวจสุขภาพตามปกติของทีมเอลหญิง จามานไม่สามารถทำการตรวจนี้ได้ เขาตื่นตระหนก และใส่ชุดการ์ตูนวิ่งหนีไป เพราะแฟนเก่าของจามานใน NBA ตั้งคำถามและกดดันคณะกรรมการ กรรมการ NBA ให้โอกาสจามาน อำนวยความสะดวกให้จามาน มาขึ้นศาลพรุ่งนี้บ่าย 3แต่ณเวลานั้น คือตอนที่ทีมเอลหญิงเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ อยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเลิกขึ้นศาล เขาอยากช่วยเอลหญิงชนะ คู่ต่อสู้ของพวกเขาในครั้งนี้คือแชมป์สองสมัยติดต่อกัน ทุกคนต่อสู้อย่างหนัก โชคดีด้วยความร่วมมือของทีมงานทั้งหมด การไล่ล่าคะแนนเป็นไปอย่างเข้มข้น เหลืออีก 9 วินาที เอลหญิงน้อยกว่า1แต้ม จามานโชว์ความสามารถระดับซูเปอร์สตาร์ การปล้นบอลอย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นกระโดดขึ้นมา
Slam dunk this ball.
ทีมเอลหญิงยอดเยี่ยมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ผู้ชมส่งเสียงโห่ร้อง แต่ในไม่ช้าเวทีก็เงียบลง เพราะจามาลหลุดวิกผมของเขา ใครๆก็ตระหนักดีว่าเขาเป็นอดีตดาวเด่นของ NBA คือผู้ชายคนหนึ่งปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อเล่นในทีมเอลหญิง สิ่งนี้ทำให้ทุกคนตกใจมาก สื่อรีบปิดข่าวเรื่องอื้อฉาวของจามาน พวกเขายังไปสัมภาษณ์สมาชิกของทีมเอลหญิงด้วย บางคนโกรธมาก บางคนไม่อยากพูดถึงเขา ทุกคนผิดหวังในตัวจามานมาก หลังจากเหตุการณ์นี้ สมาชิกในทีมก็สูญเสียกำลังใจในการต่อสู้ไปด้วย ในรอบชิงชนะเลิศพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ ตกหลังก่อนพักครึ่ง พวกเขาสูญเสียความหวังทั้งหมด ในขณะนี้จามานก็มาถึง เขาขอโทษทุกคนและให้กำลังใจคนเชียร์ คุณไม่ได้พึ่งพาผมเพื่อชนะ ตอนนี้คุณไม่ต้องการผมด้วย ผมแค่ต้องการให้คุณแข็งแรงขึ้น จามานบอกทุกคนว่า เราเป็นทีม การระเบิดที่แท้จริงจะเริ่มขึ้นเมื่อผูกเชือกอย่างแน่นหนาเท่านั้น เมื่อได้ยินคำพูดของจามาน ทุกคนฟื้นคืนอารมณ์ พวกเขาทำได้ดีในครึ่งหลัง สมาชิกในทีมทุกคนพร้อมใจกัน พลิกความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะในที่สุด ในทางกลับกัน จามานมาที่การพิจารณาคดี เขาอยากเปลี่ยนแปลงจริง ฮ่าฮ่าแต่ช่วงหลังๆนี้มีเสียงครหาว่าเขาใส่เสื้อผ้าซีทรู กรรมการก็ไม่รู้ว่าจะไว้ใจได้หรือเปล่า ณ จุดนี้สมาชิกทีมเอลหญิงมาแล้ว พวกเขากำลังพูดดีเกี่ยวกับจามาน และมอบแหวนแชมป์ให้จามาน จามานได้รับการให้อภัยของพวกเขา และกลับสู่ NBA ในไม่ช้า เขาเป็นคนดังเพียงคนเดียว
唯一一个既打过男篮也打过女篮的著名球星。